เอาละผมก็ไปเลื่อนเจอเกมหนึ่งมาจาก เกม ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรอะ แต่ มาเขามีคำอธิบายว่า เราจะสร้างเกมนี้เพื่อให้เล่นง่ายต่อการเล่น แล้วก็คุณจะได้สู้กับบอสไจแอนท์ตัวใหญ่ๆ มากมายในเกมนี้ แล้วก็คุณพอคุณชนะคุณจะได้กุญแจ คุณสามารถรับชมแล้วก็ ดูเหล่า 2B ที่น่ารักของฉันได้ในเกมนี้ เกมนี้เล่นได้ 5-10 นาที แล้วก็ ภาพกราฟิกส่วนองค์ประกอบของค่อนข้างล่อแหลม เล่น stream ได้สบาย โหลดมิล่าโหลด คลิกเพื่อเล่น มาแล้ว Momoppu Farm เริ่มเกมเลย ผมจะแจกหน้าโปรไฟล์นะสำหรับเกมเนี้ย ลิงก์อะ โอ้ เราเปิดมาเป็นผู้หญิง นับเวลาด้วยเหรอ จับเวลาเหรอ กระโดด B เป็นกระโดดเนาะ B เป็นกระโดดเนาะ B เป็นกระโดดเนาะ B กระโดด A จับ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  เกร่งเร่งเฮ้ย เอากูไปไม่ได้ กูไปไม่ได้ อ๋อ มันจับอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ดิ ชิบหายละ โอ้ ขึ้นบน เชี่ยมึงยากไปละ ยากยากไอ้เชี่ยโคตรยากเลย เชี่ยเอ้ย นี่เนี่ย แล้วมันไม่ใช่เกมแบบที่ต้องเล่นเร็วๆหรอ อะไร ดึง โอ้โห gameplay ดีมากเกมเนี้ย gameplay ดีมาก gameplay โคตรดีเลย ไปต่อไปต่อไปต่อ อุ้ย ไอ้นี่ จับมือเหรอ จับก็เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยมันต่อยกูเนี่ย อ้า โอ้ยมันกระโดดทับกูโอ้ยมันหันตูดให้กู ดึงเลยโอ้ยไอ้เชี่ยเชี่ยกูดึง โอ้ my god กูดึงหินกกนเลย ก็เหี้ยละ ชิบหายละ ชิบหายละ ชิบหายละอ้า ตกสลายเลย game over เลยเอา อ่านมาก อันนี้จะเป็นบอสแล้วเนาะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไป ไม่ต้องมาไฮไฟอุ้ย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  อุ้ยมันดุมันดุ อุ้ยไอ้เหี้ยหางมันแทงหัวกู ดึงกูดึงกูดึงตายนี่ เห็นแล้วเห็นกกนแล้ว อุ้ยเชี่ยหลบไม่ได้เลยโอ้ เชี่ยเอ้ยคือ ตัวสลายเลย เฮีย
The things Subaru has done, I remember.
ไม่ต้องเก็บแล้วหัวใจนะกูรำคาญ หนีชุบ โอ้ โอ้ฟินฟิน กูฟินเลยเฮ้ยกูรู้สูตรแล้ว กูฟินน้ำแตก อ๋อ กูรู้สูตรแล้ว กูฟินกูฟินกูน้ำแตกกูน้ำจะแตก ตูดมึงกูหินแล้วแดงหน้าแดงหน้าแดงเขินเขินได้อีเขินดิ กูหินกกนอุ้ย เฮ้ย อุ้ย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  อีนี่ กูทำอะไรกับมันอะ แค่นี้เหรอ อ๋อเกมนี้เขาบอกไงว่าเขาสร้างมาง่ายๆไง อุ้ย โอ้โหอย่างใหญ่เลยยินแม่ ดึงดึงกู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 ดึงโอ้ my god โอ้ my god กูดึงเลยกูดึงเลยมาใหม่ดิมาใหม่ดิให้กูดึงดิ ให้กูดึงดิ ง่ายเนาะง่ายเนาะตอนนี้ ไม่ใช่มันจะยากทีหลังหรอช่างแม่ง กูดึงก่อน โอ้ยอุ้ยดึงอุ้ยโอ้โหตัวสลายเลยไม่ต้องเก็บละกูดึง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  ดึงโผล่อีกแล้ว ตรงกลางเนี่ยอันตรายมาก กูอยากดึงกูอยากดึงหัวโผล่ ไกลขึ้นเรื่อยๆเลยอะ รอบสาม รอบสามจะโผล่โอ้ย ปากหัวกูดึงกูดึงกูดึง ดึงหลุดเลยหน้าแดงหน้าแดงเขินเขินเขินทำไมน้อง อุ้ยโห โคตรใหญ่มันก็ใหญ่ตัวโอ้ my god โอ้ my god พี่ชาย อุ้ยโอ้คือต้องดึง เดินตามโอเคกูไม่ต้องหลบ อุ้ยอุ้ยอย่าเร็วอย่าเร็วอย่าเร็วพี่อย่าเร็ว สามดึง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  ดึงอ้าวโอ้ยังใหญ่อะไอ้เหี้ย มึงดูดี นี่มันสวรรค์ชัดๆเลยคนดู สวรรค์ชัดๆเลยคนดูทุกคน น่าดึงดึงดึงไอ้เหี้ยจะหลอกกูหรอ เกมเล่นง่ายเหลือเกิน มาใหม่มาใหม่ มานี่มานี่มานี่มาเอ้ยไปไหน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  กูเซียนกูเซียน ระดับเซียนแล้วเนี่ย ดึงดึง gameplay ง่ายจริงแต่ตอนแรกเราเล่นไม่ได้ไง มันเป็นเกม โอ้หันมาทำไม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 หันอย่างนี้ดึงดึง Holy shit man holy shit เกมเคลียร์ เอ้ย 11,000ถือว่าเยอะนะสำหรับครั้งสองอะ ใช่ไหมครั้งสองครั้งสามเนาะ ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับเกมสั้นเกมนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่มารับชมด้วยกับ ช่องโดดานของเราที่เป็นคลิปที่4แล้วมั้ง คลิปที่4คลิปที่5แหละ Momoppu Farm ก็ขอขอบคุณทุกคนดูที่มาดูรับชมเราด้วยนะ ก็ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน ขอให้มีความสุข